สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาวสยามอีกครั้ง ผมตีครับ ในประวัติศาสตร์โลกสมัยใหม่ มีผู้นำไม่กี่คนหรอกครับ ที่จะสามารถกุมอำนาจได้อย่างยาวนานเกือบ 4 ศตวรรษ ลองนึกภาพตามนะครับ 38 ปีคือช่วงเวลาที่ยาวนานกว่าเฉลี่ยของอายุประชากรกัมพูชาในปัจจุบันเสียอีกครับ มันยาวนานพอที่จะเห็นโลกเปลี่ยนแปลงจากยุคสงครามเย็นที่กำแพงเบอร์ลินยังคงตั้งตระหง่าสู่ยุคดิจิทัลที่ทุกคนมีสมาร์ทโฟนในมือ ยาวนานพอที่จะเห็นประเทศของตนฟื้นจากเถ้าถ่านและกลิ่นคาวเลือดของสงครามกลางเมือง กลายเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในภูมิภาค ชายผู้เป็นศูนย์กลางของมหากาพย์เรื่องนี้คือ สมเด็จอัครมหาเสนาเดโชฮุนเซน แห่งกัมพูชานั่นเองครับ แต่แล้วในวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 2023 ม่านของยุคสมัยใหม่ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด ก็ได้ถูกดึงลงอย่างเป็นทางการครับ ฮุนเซน ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ส่งมอบคบเพลิงแห่งอำนาจที่เขาถือครองมาเกือบทั้งชีวิต ต่อให้กับบุตรชายคนโต พลเอกฮุนมาเนต นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงตัวธรรมดานะครับ แต่มันคือการเริ่มต้นของราชวงศ์ทางการเมืองบทใหม่ ที่ถูกวางแผนและปูทางมาอย่างยาวนานและแยบยลครับ วันนี้เรื่องเล่าชาวสยามจะพาทุกท่านไปสำรวจมรดกที่ซับซ้อนของฮุนเซน เจาะลึกการขึ้นสู่อำนาจของฮุนเซน มาเนต และร่วมกันหาคำตอบของคำถามที่สำคัญที่สุด อนาคตของราชอาณาจักรกัมพูชากำลังจะเดินไปในทิศทางใดครับ หากเราจะเปรียบเทียบการเมืองกัมพูชาเป็นละครเวทีที่ยาว ฮุนเซน ก็คือตัวเอกที่ยืนอยู่บนเวทีนานถึง 38 ปีครับ เขาขึ้นสู่อำนาจครั้งแรกในปี 1985 ในวัยเพียง 32 ปีเองครับ กลายเป็นนายกรัฐมนตรีหนุ่มที่สุดในโลกในขณะนั้น ลองย้อนภาพในยุคนั้นนะครับ กัมพูชาเพิ่งผ่านพ้นฝันร้ายของยุคฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงมาได้ไม่นาน ประเทศก็เต็มไปด้วยทุ่งสังหารที่ยังมีกลิ่นอายของคาวเลือด บาดแผลทางใจของผู้คนยังคงสดใหม่ โครงสร้างพื้นฐานแทบไม่เหลือชิ้นดีเลยครับ ลองจินตนาการตามนะครับ ชายหนุ่มผู้ที่เคยเป็นอดีตผู้บัญชาการระดับกลางของเขมรแดง ที่แปรพักตร์และสูญเสียดวงตาไปข้างหนึ่งในสนามรบ ต้องมานำพาประเทศที่แตกสลายให้เป็นหนึ่งเดียว เขาทำได้อย่างไร คำตอบคือการผสมผสานระหว่างความเฉียบแหลมทางการเมืองแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน การสร้างเครือข่ายอุปถัมภ์ที่แข็งแกร่งราวกับรากของต้นไทร และการใช้กำปั้นเหล็กในยามจำเป็น เขาเจรจาจนยุติสงครามกลางเมืองยืดเยื้อได้สำเร็จ นำพาสันติภาพที่ผู้คนโหยหากลับคืนมา และเปิดประเทศรับการลงทุนจากต่างชาติ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจจากซากปรักหักพังครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งของเหรียญ อำนาจที่ยาวนานก็มาพร้อมกับการรวมอำนาจที่เบ็ดเสร็จพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP ของเขา กลายเป็นสถาบันที่ยิ่งใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ การเลือกตั้งที่ถูกจัดขึ้นเพียงเป็นพิธีกรรม แต่ฝ่ายค้านที่แข็งแกร่งกลับถูกยุบพรรคด้วยข้อหาที่คลุมเครือ สื่อที่กล้าวิจารณ์ก็ถูกบีบบังคับจนต้องปิดปากหรือเปลี่ยนเจ้าของ นักธุรกรรมที่เห็นต่างก็ต้องเลือกระหว่างการลี้ภัยหรือการถูกจองจำ มันคือสันติภาพที่แลกมาด้วยเสรีภาพครับ ดังนั้น เมื่อวันที่ฮุนเซนประกาศวางมือ จึงไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจสำหรับใครเลยครับ มันเป็นฉากจบที่ถูกเขียนบทและซักซ้อมมาเป็นอย่างดี การส่งมอบอำนาจให้ฮุนมาเนตเป็นไปอย่างราบรื่นราวกับสายน้ำที่ไหลลงที่ต่ำ เหมือนการส่งมอบมรดกตระกูลมากกว่าการเปลี่ยนผ่านครับ โลกทำได้เพียงเฝ้ามอง แต่ตั้งคำถามว่าผู้นำคนใหม่จะแตกต่างจากพ่อของเขาได้จริงหรือ หรือนี่เป็นเพียงการเปลี่ยนหน้ากากของระบบเดิมแค่นั้นเองครับ แล้วใครคือฮุนมาเนต ชายผู้มารับบทบาทคนต่อไปบนเวทีแห่งนี้ ถ้าฮุนเซนคือนักการเมืองที่เรียนรู้จากตำราบนสนามรบและการเอาตัวรอดในป่า การเมืองที่โหดร้าย ฮุนมาเนตก็คือผลผลิตจากตำราในห้องเรียนระดับโลกครับ เขาคือชาวกัมพูชาคนแรกที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์อันทรงเกียรติของสหรัฐอเมริกา สถาบันที่ผลิตผู้นำกองทัพและประธานาธิบดีอเมริกันมาแล้วมากมาย จากนั้นเขาก็คว้าปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์จากวิทยาลัยนิวยอร์กและปิดท้ายด้วยปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบริสตอลในอังกฤษ โปรไฟล์ของเขาแตกต่างจากพ่ออย่างสิ้นเชิงครับ เหมือนภาพสะท้อนของกัมพูชาในยุคใหม่ที่ต้องการเชื่อมต่อกับโลกตะวันตก พูดภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกันได้อย่างคล่องแคล่ว และเข้าใจกลไกเศรษฐกิจโลกสมัยใหม่ ก่อนรับตำแหน่งนายก เขาไต่เต้าในกองทัพอย่างรวดเร็ว ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพบก และมีบทบาทสำคัญในการปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัย แต่ความท้าทายบนเวทีการเมืองนั้นใหญ่หลวง และซับซ้อนกว่าบัญชาการในสนามรบหลายเท่าครับ ลองนึกภาพว่าคุณเป็นฮุนมาเนต โจทย์ใหญ่ตรงหน้ามีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ที่รอการพิสูจน์ฝีมือครับ 1. เศรษฐกิจ จะทำอย่างไรให้เศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกเสื้อผ้าไปยังชาติตะวันตก และการท่องเที่ยวที่เป็นหลัก สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน และกระจายรายได้ให้ตัวเล็กตัวน้อยได้จริง ไม่ใช่แค่กลุ่มอิทธิพลชนที่ใกล้ชิดอำนาจที่ร่ำรวยขึ้น ในขณะที่ชาวบ้านยังต้องต่อสู้กับปัญหาหนี้สิน และที่ดินทำกินที่ถูกนายทุนกวาดซื้อไปหมดครับ 2. การต่างประเทศจะรักษาสมดุลระหว่างจีน ซึ่งเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดเป็นพี่ใหญ่ที่คอยปกป้องในเวทีโลก กับสหรัฐอเมริกา และชาติตะวันตกที่เรียกร้องเสรีภาพแห่งมนุษยชน และประชาธิปไตยได้อย่างไร การเอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไปอาจหมายถึงหายนะ นี่คือการเดินบนเส้นลวดที่ตึงเครียดอย่างยิ่ง ซึ่งต้องอาศัยความสามารถทั้งการทูตระดับสูงสุดครับ 3. การเมืองภายใน จะสร้างความชอบธรรมในสายตาของประชาชนและนานาชาติได้อย่างไร ในเมื่อเขาได้รับอำนาจมาโดยไม่มีคู่แข่งที่แท้จริง และที่สำคัญที่สุด เขาจะสามารถควบคุมอำนาจเก่าแก่ในพรรค CPP ที่ยังคงภักดีต่อพ่อของเขา และอาจไม่พอใจกับแนวคิดใหม่ๆของเขาได้หรือไม่ครับ นี่คือบทพิสูจน์แรกของฮุนมาเนตว่าเป็นเพียงเงาสะท้อนของพ่อที่ถูกส่งมาสืบทอดอำนาจ หรือเขาคือ ผู้นำวิสัยทัศน์และกล้าหาญพอที่จะสร้างเส้นทางของตัวเองครับ เพื่อที่จะเข้าใจอนาคต เขาต้องเข้าใจอดีตครับ มรดกที่ฮุนเซนทิ้งไว้ให้ฮุนมาเนตไม่ใช่แค่เก้าอี้นายกรัฐมนตรี แต่เป็นระบบการเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการควบคุม โดยเฉพาะมันซับซ้อนและหยั่งรากลึกครับ ลองนึกภาพต้นไทรขนาดมหึมานะครับ ลำต้นของมันคือพรรค CPP ที่แข็งแรง แต่สิ่งที่น่ากลัวคือรากของมันที่ซ่อนไทรไปทั่วทุกอณูของแผ่นดินกัมพูชา รากเหง้าที่เชื่อมโยงไปทุกภาคส่วนของสังคม ตั้งแต่กองทัพ ตำรวจ ศาล ไปจนถึงข้าราชการระดับท้องถิ่นและเครือข่ายธุรกิจขนาดใหญ่ที่เกื้อหนุนกันและกันครับ รากเหล่านี้ดูดทรัพยากรและบดบังแดดจนไม่มีต้นไม้ใหญ่ชนิดอื่นสามารถเติบโตขึ้นมาแข่งขันได้เลยครับ การปราบปรามผู้เห็นต่าง พรรคสงเคราะห์ชาติหรือ CNRP ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ได้รับความนิยมสูงจนเกือบจะชนะการเลือกตั้ง ถูกศาลสูงสุดสั่งยุบพรรคในปี 2017 ด้วยข้อหาวางแผนสมคบคิดกับต่างชาติเพื่อล้มล้างรัฐบาล มันเปรียบเสมือนการตัดขาคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุด ก่อนจะขึ้นชกบนเวที ผู้นำพรรคอย่างสมรังสี และเกิมสุขา ต้องลี้ภัยและถูกจับกุมทำให้ฝ่ายค้านกลายเป็นอัมพาตครับ การควบคุมสื่ออิสระที่เคยเป็นกระบอกเสียงสำคัญในการตรวจสอบรัฐบาล ถูกกดดันด้วยข้อหาทางภาษีย้อนหลังมหาศาล จนต้องขายกิจการให้กลุ่มทุนที่ใกล้ชิดรัฐบาลหรือปิดตัวลง ทำให้ภูมิทัศน์สื่อของกัมพูชาเหลือไว้เพียงแต่สื่อผู้นำเสนอข่าวในมุมมองของรัฐบาลเป็นหลักครับ เสียงวิจารณ์ที่เคยดังค่อยๆเงียบหายไป การจัดเลือกตั้ง เมื่อไม่มีคู่แข่งที่น่ากลัวและสื่อที่ถูกคุกคาม พรรค PCC ก็กวาดที่นั่งไปในสภาเกือบทั้งหมดในการเลือกตั้งปี 2018 และ 2023 ผลสัมพันธ์ออกจึงเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ 100% เลยครับ เครื่องจักรกลทางการเมือง CPP นี่เอง คือสิ่งที่ค้ำจุนระบบฮุนเซน และเป็นมรดกและพันธนาการสำหรับฮุนเซนมาเน็ต มันช่วยให้การเปลี่ยนแปลงผ่านอำนาจไปอย่างราบรื่น และในขณะเดียวกันครับ มันคือโครงสร้างที่จัดการทางเลือกของเขาในการปฏิรูปประเทศอย่างแท้จริงนั่นเองครับ นอกเหนือจากการเมืองภายใน กัมพูชาในวันนี้ยังยืนอยู่บนเส้นทางที่สำคัญและเปราะบางอย่างยิ่งครับ ทางแยกแรกคือเศรษฐกิจครับ ภาพของตึกระฟ้าและรถยนต์หรูในกรุงพนมเปญคือภาพด้านหนึ่งของความสำคัญ แต่ถ้าขับรถออกไปนอกเมืองหลวงเพียงไม่กี่ชั่วโมง เราจะเห็นภาพความเหลื่อมล้ำที่ถางกว้างขึ้นเรื่อยๆ คนหนุ่มสาวจำนวนมากยังคงรายได้น้อยจากโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้า ในขณะที่ทรัพยากรของชาติเช่นที่ดินป่าไม้และเหมืองแร่ถูกผูกขาดโดยกลุ่มเพียงหยิบมือ การพึ่งพาการลงทุนจากจีนเพียงประเทศเดียวก็เป็นความเสี่ยงที่น่ากังวลครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ และคาสิโนขนาดใหญ่ เมืองสีหนุวิลที่สร้างโดยทุนจีน มันใหญ่โตจนมีขนาดพอๆกับสนามฟุตบอลหลายร้อยสนามรวมกันครับ สร้างงานและเม็ดเงินมหาศาลก็จริง แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างปัญหาสังคม อาชญากรรมข้ามชาติ และทำให้กัมพูชาถูกมองว่ากำลังกลายเป็นเมืองขึ้นของเศรษฐกิจของจีนไปแล้วครับ ทางแยกที่ 2 คือเวทีโลกครับ กัมพูชาต้องเล่นเกมไต่เชือกที่อันตราย ด้านหนึ่งคือจีน มหามิตรที่มอบเงินทุนให้โดยไม่ต้องตั้งคำถามเรื่องสิทธิมนุษยชน และพร้อมใช้สิทธิโตวาทีคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเพื่อป้องกันกัมพูชา อีกด้านหนึ่งคือสหรัฐและยุโรป ซึ่งเป็นตลาดส่งออกเสื้อผ้าและรองเท้าที่สำคัญที่สุด และก็มักจะมาพร้อมแรงกดดันในทางปฏิรูปประชาธิปไตย และปรับปรุงสถานการณ์สิทธิมนุษยชนครับ ฮุนมาเนต ผู้ที่ถูกมองว่าเป็นมิตรกับตะวันตกมากกว่าพ่อของเขา จะเลือกเดินบนเส้นทางไหน เขาจะกล้าที่จะปฏิรูปเพื่อเอาชนะใจตะวันตก และเสี่ยงที่จะขัดใจกับกลุ่มอำนาจเก่าในประเทศจีนหรือไม่ หรือเขาจะเดินตามรอยเท้าของพ่อต่อไป โดยใช้บารมีของพี่จีนเป็นเกราะป้องกัน นี่คือสิ่งที่ทั่วโลกกำลังจับตามองใกล้ชิดครับ และแล้วเราก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด อาณาจักรนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป อนาคตของกัมพูชาใต้การนำของฮุนมาเนตจะมีหน้าตาแบบไหน การสืบทอดอำนาจจากพ่อสู่ลูกครั้งนี้ อาจมองได้สองมุมครับ ซึ่งทั้งสองมุมก็มีความเป็นไปได้ไม่แพ้กัน มุมแรกคือการเปลี่ยนแปลงแค่เปลือกนอก หรือฮุนมาเนตอาจเป็นเพียงโฉมหน้าใหม่ของระบอบเก่า เขาอาจจะใช้ภาษาที่นุ่มนวลขึ้น มีลักษณะที่เป็นสากล ทันสมัย และเข้าถึงง่ายมากขึ้น แต่โครงสร้างอำนาจที่ควบคุมทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมทุกประการ การปฏิรูปอาจเกิดขึ้นบางในบางเศรษฐกิจดิจิทัล การปรับปรุงระบบราชการให้มีประสิทธิภาพ แต่จะไม่มีวันแตะต้องโครงสร้างอำนาจหลักของการเมืองและสิทธิมนุษยชน นี่คือเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขาครับ มุมมองที่ 2 คือ ศักยภาพในการปฏิรูปที่แท้จริง มีความเป็นไปได้เช่นกันว่าฮุนมาเนตอาจต้องการสร้างมรดกในแบบของตัวเอง เขาอาจตระหนักดีว่าระบอบที่พึ่งพาการกดขี่เพียงอย่างเดียวนั้นไม่ยั่งยืน เขาอาจจะค่อยๆเปิดพื้นที่การเมืองมากขึ้น ปล่อยตัวนักโทษการเมืองบางส่วน เจรจากับฝ่ายค้านเห็นต่าง ปรับปรุงความสัมพันธ์กับตะวันตก และพยายามลดการผูกขาดทางเศรษฐกิจ เพื่อสร้างเสถียรภาพในระยะยาวให้กับประเทศและอำนาจของเขาเองครับ แต่การจะทำเช่นนั้นได้ เขาต้องกล้าที่จะก้าวออกจากเงาของพ่อ เงาที่สูงตระหง่ากว่าตึก 100 ชั้นที่บดบังทุกที่อยู่เบื้องล่าง การท้าทายกลุ่มอำนาจเก่าที่พ่อของเขาสร้างขึ้นกับมือ คือความเสี่ยงที่อาจจะสั่นคลอนเก้าอี้ของเขาได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ท้ายที่สุดแล้ว อนาคตของกัมพูชาไม่ได้ขึ้นอยู่กับฮุนมาเนตเพียงคนเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับพลังของประชาชนรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นกับอินเทอร์เน็ต และเห็นโลกกว้าง แรงกดดันจากประชาคมโลก และการเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้ด้วย นี่คือเรื่องราวของมรดก การสืบทอด และอนาคตที่ยังถูกเขียนขึ้นของราชอาณาจักรกัมพูชาเป็นบทพิสูจน์ว่า แม้ผู้นำจะเปลี่ยนไป แต่โครงสร้างอำนาจที่ถูกฝังรากลึกนั้นเปลี่ยนแปลงได้ยากยิ่งนะครับ คุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าคุณมาเนตจะสามารถก้าวข้ามเงาของพ่อ และนำกัมพูชาไปในทิศทางใหม่ได้หรือไม่ หรือเป็นเพียงการเริ่มต้นของระบอบฮุนเซน 2.0 ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เรื่องเล่าชาวสยามต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ